อันนี้คือหน้า Aspen Pro ครับที่ผมใช้นะนะครับ แต่ผมจะเข้า Aspen ปกติที่คุณสมัครโบก Pi ปุ๊บ ในในลิงก์ข้างล่างของคำอธิบายของช่องนะ สมัครปุ๊บจะได้แบบนี้เลย หน้าตาจะต่างกันนิดหน่อย อ่ะออกก่อน ออกก่อน ออกก่อนนะครับ ผมก็จะไปเข้านะครับ ก็จะไปเข้านี้นะ เข้าตัวโบรก เลือก Pi นะครับ อันนี้เป็นพอร์ตที่ผมเอาไว้สอน พอร์ตที่ผมเอาไว้สอนนะนะครับ ไม่ได้เทรดพอร์ตนี้นะครับ ก็เข้า user password ที่ Pi ให้มาเลย ที่ Pi ให้มาเลยนะ มองดูนะ อืม กดล็อกอินไปครับ หน้าตาต่างกันไหม หน้าตาเป็นไง มันน้อยลงเนาะ <laughs> Market Watch มันน้อยลงใช่ไหมเออ นะครับ ธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกตินะ อะไรที่มันเสียค่าใช้จ่าย มันก็อาจจะได้มากกว่าใช่ แต่อันนั้นน่ะ มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องจ่าย เราควรจะมาใช้ตัวฟรีให้มัน ให้มัน ให้มันชำนาญก่อน อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ให้เข้าไปตรงนี้ครับ จะบอกก่อนว่าการตั้งหน้า Watch List ของวันนี้ใน S Pen ตัวปกติอ่ะ ผมจะบอกก่อนว่าควรต้องทำในในคอมพิวเตอร์หรือในโน้ตบุ๊กเท่านั้น เพราะถ้าไปทำในมือถือเนี่ย มันไม่น่าจะมีตรงนี้คือ คุณเข้าไปด้านบนสุดนะ เข้าไปด้านบนสุดนะครับ กดสามขีดซ้ายมือด้านบน เมื่อคุณเข้าไปในสามขีดซ้ายมือด้านบน ให้คุณเข้าไปที่ My Workspace ล่างสุดเลย ตัวล่างสุดนะ กดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วกด New Workspace หน้าตาจะเป็นเยี่ยงนี้ เราจะใช้อะไรบ้างล่ะ ถูกไหม เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ เราจะใช้หน้า Watch List ใช้หน้า Ranking ใช้หน้ากราฟ แล้วก็ใช้หน้า Bid Off ถูกปะอ่า นะครับ เอา เอา Ranking ออกมาก่อนเลย ฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ เนี่ยนะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย มันจะเป็นเมนูทั้งหมดที่เราจะเลือกมาใช้ Ranking อยู่นี่ Ranking อยู่ตัวที่ตัวที่เก้า ตัวที่เก้านะ ตัวที่เก้านะครับ ตัวที่เก้านะ กด Ranking เสร็จกดค้างนะ กดคลิกซ้ายค้างแล้วลากออกมา ครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า ranking ถูกปะ เราอยู่หน้า ranking เราปรับเป็นตลาด เอ็ม เอ ไอ แล้ว เราปรับเป็น Top Money In แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเรียกหน้า Watch List ออกมา หน้า Watch List อยู่ประมาณเมนูซ้ายมือประมาณ สิบ สิบเอ็ด นี่ครับ ซ้ายมือนะ ประมาณ สิบ สิบเอ็ด นะครับ อยู่ใต้ ranking พอดีตัวหนึ่ง เลย ranking มาหนึ่งตัวนะครับ คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วลากออกมา ลากออกมา อ่า ลากปุ๊บออกมาแล้วปล่อยครับ อืม ลากปุ๊บออกมาแล้วปล่อยนะ แล้วปล่อยนะ นะครับ ปล่อยปึ๊บ ตอนเนี้ยหน้า watch list ที่เราลากออกมาครับ มันเป็นเซตห้าสิบ แต่เราจะดู เอ็ม เอ ไอ ครับ เราเข้าไปตรงลูกศรเล็กๆครับ แล้วเราก็กดไปที่ เอ็ม เอ ไอ ตรงนี้ ตามทันไหม กดเลย ตูม ถูกไหม กดไป เอ็ม เอ ไอ ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ เราเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงเมาส์อยู่ข้างบนนะ รูปมือเขียวๆนะ ตอนนี้มันเลือกใน Fundamental อยู่ เราไม่เอา เราจะเอา Price กดครับ แล้วเลือกไปที่ Price ครับ ตามทันไหม กด Price ไปเลย ตูม นี่เห็นไหม คุณก็จะเห็นสิ่งที่คุณใช้ใช่ไหม คุณจำสิ่งที่คุณใช้ได้ไหม คุณใช้อะไรบ้าง เนี่ย ตอนนี้นะ ผมกำลังย่อมาให้เห็น Money In <laughs> ย่อมา ย่อมา ย่อไปเบียดไอ้ ranking นิดนึง นี่ครับ เราทำให้มันเป็นรูปลูกศรนะ อยู่ตรงกลางนะ เนี่ย มันย่อได้ไหมเนี่ย เนี่ย มันย่อได้ ย่อขยายได้ ย่อมา ย่อให้ติด ranking เลย เนี่ย ย่ออย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วคุณก็จะเห็นหน้า price ของ watch list อ่ะ มันมี money in อยู่ เกือบท้ายเลยครับ อยู่ตัวที่สามนับจากท้ายครับ อยู่ตัวที่สามนะ นับจากท้ายครับ กด money in ให้เป็นตัวเงินเข้า ดูตัวที่เงินเข้าสูงสุดครับ กดหนึ่งครั้ง กดสองครั้ง อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ แล้วคุณสังเกตได้ว่า พอคุณกดแบบนี้ปุ๊บอะจอซ้ายมือที่เป็น ranking อะในสิบอันดับแรกอะหุ้นมันจะเป็นตัวเดียวกัน เพราะมันจับตัว money in เหมือนกัน อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แต่เผอิญว่าอีหน้าจอ ranking อ่ะ มันไม่มีอะไร มันไม่มี volume ถูกไหม มันไม่มี buy sell ถูกไหม ที่เราจะใช้จะใช้อะไรบ้างครับ จะใช้ buy sell นะครับ ที่แบบดูแรงซื้อแรงขายนะครับ แล้วก็จะดูราคาเทรดถูกไหม แล้วก็จะดูเปอร์เซ็นต์ของหุ้นว่าขึ้นลงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะดู volume ถูกไหมนะครับ อย่างอื่นเราไม่ดูหรอก จริงๆ เอาตรงๆ อย่างอื่นเราไม่ดูหรอก แต่ Aspen ตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นของที่เราใช้จากโบก โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่ารายเดือน มันก็เลยจะปรับแต่งแบบผมไม่ได้ ต้องพูดนี้ก่อน มันจะปรับแต่งแบบผมไม่ได้นะครับ แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็มีเครื่องมือทุกตัว แต่มันไม่ได้อยู่ในหน้าตาที่ที่เราถูกใจเท่าไหร่อ่านะครับ ในสิ่งของผมเนี่ยผมสามารถย้ายและโยกตัวนู้นตัวนี้ได้ อันไหนไม่ใช้ผมตัดออกอะไรประมาณนี้ เหมือนเปอร์เซ็นต์ change นะครับ เห็นปะเปอร์เซ็นต์ว่าเอ้ยหุ้นตัวนี้บวกอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ย เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ยที่เมาส์วิ่งอยู่นะ เห็นไหมจริงๆผมไม่ใช้อ่ะ แต่มันก็โผล่มาด้วย แล้วผมก็เอาออกไม่ได้ ถูกไหมเนี่ยตรงนี้ครับ เข้าไปตรงดูตรงคำว่า Price นะ P R I C E แล้วคุณกดนะ ตรงสามขีดนะสามจุดนะสามจุดนะ เนี่ยกดเงี้ย เห็นไหม ระบบจะขึ้นทันทีเลยครับว่าเพิ่มหรือลด feed ในการแสดงข้อมูลฟีเจอร์นี้จะใช้ในบนแพ็กเกจที่สูงกว่าเท่านั้น คือปรับไม่ได้ คุณไปขยับเขยื้อนเขาไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ในส่วนของโปรเจกต์ของผม template ที่จะคลอดเดือนหน้าเนี่ย มันสามารถปรับได้ อันไหนไม่ใช้เอาออก มันรกหูรกตาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เราใช้แบบ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มใช่ไหม เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อน เพื่อให้มันเขาเรียกนะ คุ้นชินกับการใช้เครื่องมือที่นำมา day trade เราก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนพอพอตัวนั้นคลอดออกมาเสร็จเนี่ย พอคุณปรับใช้ได้เนี่ย ผมว่าคุณจะมีประสิทธิภาพการดูหุ้น day trade ได้ดีกว่าเดิม อ่า นะครับ คุณก็จะมีสไตล์ตัวเองออกมาใช้นะครับ ว่า เอ้ย ตัวเนี้ย เอ้ย ไม่ดูอ่ะ high low เนี่ย เห็นไหม คุณดู high low ไม่ได้ใช้เนี่ย จะดูทำไม high low ก็ลบมันออก ก็ลบมันออกครับ อ่า แต่ตอนเนี้ยเราก็มาดูก่อนว่า เฮ้ย แล้วเราจะดูตัวไหนได้บ้างนะครับ แน่ๆเลยเรามีหน้านี้แน่นอน เรามีหน้านี้แน่นอนนะครับ อีกหน้าหนึ่งใช่ไหม ขอเป็นกราฟแล้วกัน เป็นกราฟเหรอ คุณดูเมนูซ้ายมือครับ ถูกไหม อันนี้เป็น ranking อันนี้เป็น watch list อันนี้เป็น ticker อันนี้คือชาร์ต เหมือนเดิมครับ เรียกออกมาครับ กดชาร์ตแล้วลากออกมา ปล่อย ถ้าแบบนี้มันไม่ตรงใช่ปะคุณอยากเอาไว้ตรงไหนใช่ไหมนี่เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่นะ เห็นไหม คุณจะมีชาร์ตกี่อันล่ะ คุณอยากมีชาร์ตกี่อัน อยากมีอันเดียวก็ได้นะ อยากมีอันเดียวก็ได้ หรืออยากมีสองอันก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ แต่วันนี้อะทำให้ดูเนี่ยก็ดูอันเดียว อ่า แล้วเดี๋ยวเอา bid off สักตัวไหมเอา bid off สักตัวเนาะ ลองดูใช่ไหมอ่า ถูกไหม ตั้งกราฟแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ถูกไหม งั้นก็เอา bid off สักตัวไหม เอา bid off หน่อยนะครับ เอา bid off หน่อยนะครับ ไปเมนูซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ หาคำว่า quote Q U O T E คลิกซ้ายครับ คลิกซ้ายค้างนะ แล้วลากมา ให้มันมาอยู่แถวๆนี้ก็ได้ นี่ เห็นไหมครับ อ่ะ ถูกไหม ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะนะครับ หรือคุณบอกว่า เฮ้ย มัน มันทับ Money In อ่ะ คุณก็ถอยหน่อย นี่ ให้มันอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถูกไหมนะครับ แล้วคุณบอกว่า โอ้โห แบบนี้นะ ดูกราฟได้แค่อันเดียวเองอ่ะ ขอดูกราฟอีกสักอันได้ไหม ได้นะ ได้นะ แต่เราก็ต้องพยายามขยับหน้าจอให้มัน ให้กราฟสองอันนี้มันพอๆกันใช่ไหม นี่นี่ทำให้ดูทำให้ดู นี่ไง อยู่อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม ให้กราฟมันเท่าๆกันใช่ไหม นี่เห็นไหม ลองดูนะครับ ตอนนี้เราขยับกราฟ เดี๋ยวเราจะใส่กราฟอีกอันหนึ่ง เออ เราอยากได้กราฟเป็นสองช่อง สองช่องนะ เราก็ไปเมนูซ้ายมือครับที่ชาร์ตครับ คลิกซ้ายค้าง คลิกซ้ายค้างนะ แล้วก็ลากออกมา นี่ ก่อนที่คุณจะปล่อยนิ้วที่คลิกซ้ายไว้อะ คุณจะต้องให้มันเป็นกรอบแบบนี้ก่อน มันจะได้ดูว่า เฮ้ย ฉันจะวางตรงไหน อ่า นะครับ เนี่ย ฉันจะวางตรงไหนเห็นไหม แล้วปล่อยครับ กราฟมันก็จะมาอยู่ตรงนั้น อ่า มันก็จะมาอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วคุณก็ตั้งค่ากราฟซะ นี่ ถูกไหมนะครับ แล้วคุณควรจะแบ่งสองฝั่งถูกไหม แบ่งสองฝั่งว่าจากหน้า Money In Ranking ซ้ายมือ ให้มัน ให้มันเป็นลิงก์เดียวกันกับกราฟด้านล่าง และหน้า Money In ในขวามือที่เป็น Watch List ให้มันลิงก์กันกับกราฟด้านล่างและ Bid Off ด้านขวา เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทำให้ดู ทำให้ดู คือ คุณลองเอาเมาส์ไปชี้ด้านบนครับ ที่มันคล้ายๆรูปคลิปอ่ะ อ่า ด้านบนสุดเลยนะ ที่ตรง ranking หนึ่งอ่ะ เห็นไหม ตามทันไหม ด้านบนซ้ายมือนะ ด้านบนซ้ายมือนะ คลิกตรงนี้ครับ แล้วมันจะมีสีให้เลือกเห็นไหม ถ้าคุณอยากได้หน้าไหน ให้ลิงก์ตามหน้านั้น ให้สีเดียวกัน ให้สีเดียวกันนะครับ ผมก็เอาหน้า ranking หนึ่งเป็นสีฟ้า เอาหน้าชาร์ตสองก็เป็นสีฟ้าเห็นไหมนะพอผมกดหุ้นมันก็จะเป็นหุ้นตัวเดียวกันเห็นไหมเนี่ยไล่ลงมาเห็นไหมมันก็จะเป็นหุ้นตัวเดียวกัน เออ ประมาณนี้นะเห็นไหมกดมาหุ้นมันก็จะเป็นกันกราฟทางขวามือมันก็จะไม่ขยับตาม เพราะเราไม่ได้ลิงก์ถูกไหมนะครับอ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อืม ถูกไหมนะครับ แต่คุณบอกว่าอุ้ยแล้วเราไม่มี bid off อย่างเขาเหรอ <laughs> ได้ครับ เอามาใส่ ไปที่ quote นะ ไปเมนูซ้ายมือนะ หาคำว่า quote นะ Q U O T E นะ กดคลิกค้างครับ แล้วลากมา ลากมาวางอย่างนี้ นี่เห็นไหมลากมาวางอย่างนี้ เราอยากได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะต้องเป็นกรอบสีเหลืองๆปะๆเนี่ย กรอบสีเหลืองๆวางไว้ เรายังไม่ปล่อยเมาส์นะ ยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับ เราดูว่าเออให้มันเข้าเข้ารูปเข้ารอยก่อนปล่อยครับ ปล่อยเสร็จแล้วก็ย่อมา ย่อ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  เห็นไหม ย่อมาดู นะ ตรงไหน พอดีไหม อ่า ปรับดูปรับดูนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ bid off มันยังไม่ขึ้นใช่ปะเพราะอะไรครับ ก็คุณยังไม่ได้ลิงก์สีฟ้ามันนะ ถูกไหม คุณเข้าไปที่ quote สองเห็นปะ ตรงเป็นรูปคลิปด้านบนเห็นปะ แล้วกดครับ กดครับ แล้วคุณก็ต้องทำสีฟ้าเหมือนกับหน้า ranking หนึ่ง เหมือนกับชาร์ตสองด้านล่าง กดคลิกครับ เห็นไหม bid off ก็จะมา ประมาณนี้นะ ดีไหม ดีไหมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ คุณอยากได้เล็กกว่านี้ก็ได้ นี่ประมาณนี้เห็นไหมอ่านะครับ bid off ก็จะเล็กๆประมาณนี้แหละนะครับ มันก็สามารถดูได้เห็นไหมอ่ามันก็สามารถดูได้ ซึ่งแน่นอนครับ จอขวาก็เหมือนกันนะ จอขวาก็เหมือนกันครับ Watch list เนี่ย คุณก็ไปเอาสีเขียวก็ได้ครับ watch list สองเอาสีเขียว ชาร์ตหนึ่งก็ต้องสีเขียวด้วย ถูกไหม quote หนึ่งก็ต้องสีเขียวด้วยนะครับ พอเรากดปุ๊บ มันถึงจะลิงก์กันเห็นไหม ลิงก์กันระหว่าง watch list สอง ชาร์ตหนึ่งแล้วก็ quote หนึ่งมันถึงจะลิงก์ตัวหุ้นกันตอนเรากดกราฟอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ตั้งค่ายังไม่จบนะ เหลือ save <laughs> ยังไม่จบครับเหลือ save นะครับเหลือ save เหลือ save อันนี้คือเราตั้งค่าให้คล้ายที่สุด ให้คล้ายที่สุดที่เราเป็น template Day Trade Money In ตอนที่ผม อธิบายอยู่ในไลฟ์สดทุกวันนะ แต่อันเนี้ยเรามาตั้งค่า template Aspen ที่เรามีอยู่ โดยที่ยังไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ แต่มันอาจจะยังปรับแต่งอะไรเป๊ะๆตามผมไม่ได้ถูกไหมแต่มันก็จะคล้ายที่สุด ถามว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมมีอะไรบ้าง แน่นอนที่เราดูนะฮะ เราดู Money In ในจอด้านซ้ายจาก Ranking เห็นไหมเนี่ย Money In เราดูจอด้านซ้ายจาก Ranking ถูกไหมนะครับ แล้วเราก็ดูราคา เราดูเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ จากตรงนี้นะ จากหน้าจอซ้าย Ranking แต่ Buy Sell เราดูอีกหน้าหนึ่ง ผมจะบอกก่อนว่าหน้านี้คุณต้องปรับเป็นหุ้นกลุ่มเดียวกัน ถ้าเกิดคุณจะดู เอ็ม เอ ไอ คุณต้องดู เอ็ม เอ ไอ ทั้งคู่ ถูกไหม คุณจะได้ดู buy sell ไปได้ด้วยได้ คุณไม่สามารถดูเซตจอหนึ่งได้ แล้วก็ตลาด เอ็ม ไอ จอหนึ่งได้ เพราะไม่งั้นน่ะ มันจะทำให้เราตีกัน คุณจะต้องดูหุ้นกลุ่มเดียวกันในใน template ที่คุณตั้งวันนี้ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถดูอีกกลุ่มหนึ่งได้ ไม่งั้นจะทำให้เราสับสนได้ในเรื่องของ volume buy sell อ่า ประมาณนี้นะครับ ที่เราจะใช้ก็คือเราต้องการใช้ volume buy sell ใช่ไหมนี่ครับ หน้า watch list B ครับ เห็นไหมไอ้สีฟ้าฟ้าสีชมพูชมพูเนี่ยเนี่ยที่เราจะใช้ เนี่ยที่เราจะใช้เลย ถูกไหมนี่แหละหน้านี้แหละครับ ที่เราจะใช้ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วได้หน้าจอ Money In แบบ Aspen Standard <laughs> มองดูนะ ยังยังไม่เป็นตัวที่นะมีค่าใช้จ่าย อันนี้คือหน้าจอ Aspen Desktop อันนี้เนี่ย มันเป็น template ที่โบรกเขาเนี่ยซื้อจาก Aspen มาเป็นรายปี มาให้มาให้เขานะลูกค้าเขาใช้ เราก็สามารถมาตั้งหน้าใช้ไปก่อนได้ ในมุมมองของ Workspace อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สรุปสุดท้ายตั้งเสร็จแล้ว save ด้วย กลับไปที่เมนูซ้ายมือเหมือนเดิม หาคำว่า save ครับ อยู่ไหนวะ save save นี่ครับ อยู่ประมาณตัวที่ สี่ กด save ครับ กดเลย คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วคุณจะ save ว่าอะไรอ่ะ save ได้เลยครับ save ชื่อผมยังได้เลย เนี่ย save ชื่อตัวเองยังได้เลย แล้วกด save ปึ๊บ กด save ขวามือ เสร็จแล้ว อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ ปิดให้ดูไหม ปิด ปิดให้หมดเลย อ่า นะครับ แล้วก็เปิดใหม่ อ่า เปิดใหม่ เปิดใหม่ อ่า มองดูนะ ปิดให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวตอนเรียกเรียกไงฮะ อ่า พอเปิดมาปุ๊บนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ในมือถือยังทำไม่ได้นะ Aspen Mobile ทำไม่ได้นะ ต้องทำใน Aspen Desktop เท่านั้น ไม่งั้นมันจะไม่มี My Workspace นะ บอกก่อนนะครับ ที่ สาม ขีดซ้ายมือด้านบน Market Watch นะ กดปุ๊บ แล้ววิ่งไปหานี่เลย วิ่งไปหา My Workspace ครับ กด แล้วกดคำว่า Load Workspace Load นะ ตะกี้ผมตั้งชื่อตัวเองใช่ไหม ตั้งชื่อผมใช่ไหม ผมก็กดเลยป้าบทะแดมแทมโผล่มาแล้ว อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดเราจะเอา Money In อยู่ข้างบนน่ะ เราก็ต้องมากดตัวนี้นะ นี่นี่นี่ ต้องถอยไปกดนะ บอกก่อนนะ นี่ เพราะมันอยู่ล่างสุดเลยนะ มันอยู่ท้ายสุดเลยนะ อันนี้คือความลำบากของอันนี้นิดนึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องกดตัวนี้นะ ไปกดเพื่อให้ตัวตัว Money In บนสุดอ่ะมันมันมาเรียงเดียวกันเนี่ย มันต้องไปกดตัวนี้ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ เพราะมันขยับไม่ได้ไง ถูกไหมมันขยับไม่ได้อะเออ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาที่เดิม ค่อยลากกราฟกลับมาที่เดิม อ่า ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ